ตา จะนำรอ ช่วยกันคิด จากเด็กต่อ น้องเกษตรกรชาวไทยใช้เลย การศึกษา พร้อมนำพา สู่ความสำเร็จเป็นมากกว่ารถแทรกเตอร์ ได้ลองขับ ไม่ขาดทุน อย่างแน่นอน เป็นเพื่อนร่วมทางใจทำงานเสร็จไวต้องไม้ถึงกลางงานหนักงานเบาไม่วางมือแค่ไหนก็เสร็จก่อนเวลา
อาคือที่ต้องเจอเพียงสีจันทร์ บำรุงทุกวันมาสมบูรณ์อย่างแน่นอน ดูมันที่เป็นคนอาบน้ำเมื่อไหร่ พอ เดี๋ยวเป็นที่กันจะเป็นหุ่นในที่รอ มาลองตอบมา สีกัน สีกันเด้อสีกันเด้อสีกันเด้อ เมื่อเกิดเวลาเพื่อการสนุกสุขสันต์กันทองนะไม่มีความรักมาให้ใจน้องเอาต้องเสียเพลงไม่รู้ความทุกข์ความเหงาไม่ลองเข้าทุก คนอื่นแล้วเขาก็ต้องทิ้งกูก็ต้องทิ้งใจ สนุกน้ำหอมหอมหอมแก้วแรกของ
อ้าวมาเยอะขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้ใครจะไปดูเราเนี่ย
มันก็นั่งไปให้ก็ละ
โอ้ยไกลมากเลยกี่โมงถึงจะถึงเนี่ยพรุ่งนี้น่ะ แล้วทำไมไม่รับเจ้าภาพพรุ่งนี้มาดูด้วยกันวันนี้ให้มันเสร็จเลยเนาะ
โอ้ยเพิ่นจากคนละเทือก็ไปเรียนในเพิ่นพลังงานนั่นล่ะ
โอ้คนละบ้านเอา สาธุผู้ขาก็ได้ว่าอย่างนั้นหลวงปู่
ถ้าท่านเราว่าถือว่าตอบ
นี่
เด้อก็มันตัดไปแน่นอน
เดี๋ยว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 อย่าทับใจก็หลายจะมาจากสี่จักเจีย พิธีกรคือนางรันอยู่หันอยู่มันเป็นตาย ตายแล้วศิลปินเกียบตายเจ้าของรถป้ายทะเบียนบอใบไม้ทอทหาร ห้าเก้าเก้าเจ็ด
เอาคือว่าของดี
เอาอันไหนหลายอยู่จังหวัดนั่นเป็นของดีเบิร์ด
เอาคือวางกันเนาะบัดนี้เนาะ
กับบีบุรีด้านตรวจลาย
ลูกแก่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้
จับความเร็วนี่
เออ
จับหมวกกันนอกนี่
เออ
จังรอยพี่น้องเมื่อหัวหน้าเกิมนี่กติปังตั้งด้านเป้าแอลกอฮอล์อยู่โน่นที่นี่นะ
ไอ้ที่ตั้งไว้โพด
ก็ธรรมดานะคะเนี่ย
ธรรมดาแบบไหน
เป็นย่างไหนเสียงเรื่องย่างนั้น